มีคาสึคาเบะมีแบบว่าเดินกระหืดกระหอบกันมาก อย่าเรียกว่าเดินดีกว่าเลย ก็มี สวัสดีครับ ตอนนี้บีหรุซังก็อยู่ที่สถานีคุดันชิตะนะครับ เดี๋ยววันนี้บีหรุซังมีนัดกับเจต้าแล้วก็อีแบงค์นะครับ วันนี้เราจะไปดูอุโมงค์กักน้ำของโตเกียวที่อยู่จังหวัด ไซตามะกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สถานีชินจังที่เราเคยไปแล้ว สถานีนั้นชื่อว่าสถานีคาซึคาเบะ เดี๋ยวเรารอเจต้ากับอีแบงค์มาก่อน เรานัดกันที่สถานีคุดันชิตะที่ platform number 4แล้วก็ตู้หมายเลข6เจต้าน่าจะอยู่ขบวนนี้ เดี๋ยวดูซิว่าจะออกมาตรงหรือเปล่าเราไม่ได้บอกประตูเราบอกแค่ ขบวนว่าขบวนที่หมายเลข6นี่ขบวนหมายเลข6อันนี้คือประตู3
九段下、九段下です。
เจต้าไม่อยู่ในนี้
東西線、都営
สมาชิกแล้วก็มาพร้อมกันแล้วเจต้าคือมาขบวนเมื่อกี้แหละแต่ว่าดันไปขึ้นตู้หนึ่งไงก็เลยต้องเดินย้อนกลับมาเดี๋ยวเราก็นั่งขบวนนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงปลายทางคาซึคาเบะเลย
4 番線の
รถมาละเราก็ขึ้นคันนี้ไปเลย
電車は半蔵門線と。
เราก็ถึงสถานีคาซึคาเบะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชินจังนี่ไงชินจังเดี๋ยวไปดูชินจังก่อนสิ นี่ไงสถานีคาซึคาเบะมีตัวฮิมาวาริด้วยน้องชินจัง เราออกจากสถานีตรงนั้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีป้ายรถบัสข้างหน้าสถานีเป๊ะๆเลยเนี่ยเราก็มาขึ้นเลยที่เบอร์หนึ่ง ที่เบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะมี เราจะต้องไปลงที่ ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่สถานีแล้วจะต้องขึ้นรถบัสปรื๊ดมาลงที่สถานีตรงนี้แล้วก็เดินไปอีก2 กิโล หรือว่าฝั่งนี้เอาฝั่งนี้มั้งนี่ จากข้างล่าง ขึ้นมาตรงนี้ เรามีตารางรถบัสอันนี้คือรถวันเสาร์อาทิตย์ ตอนเที่ยงกว่าตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะออกตอน15เที่ยง15อันนี้คือเช็คจาก Google ได้ อันนี้คือห้าง อีออนมอลล์ เลยจากห้าง อีออนมอลล์ 2ป้ายแล้วเราก็ลงรถบัสกัน ตอนนี้เราก็ลงรถบัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือบิวซังไม่เร่ง speed ในวิดีโอนะ คือเร่ง speed ฝีเท้าตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าลงมาปุ๊บตรงนี้แบบว่า20 นาที 20 นาทีต้องถึงให้ได้ แบบว่าเดินกระหืดกระหอบกันมาก อย่าเรียกว่าเดินดีกว่า เรียกว่าเกือบจะวิ่งดีกว่า แล้วเส้นทางที่มาข้างๆเนี่ย ก็จะเป็นทุ่งนาทั้งนั้นเลย คือจะบอกว่า อย่ามาเลย ดูคลิปบิวซังมานี้แหละ ไม่ต้องมา เอาเวลาไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า เหนื่อยก็เหนื่อย ไกลก็ไกล เรารีบเร่งสุดๆ เหลืออีก5 นาทีเท่านั้น จะถึงเวลานัดของเรา เหนื่อยจริงๆ เราต้องเดินไปที่ตึกนู้น ตึกนี้เลย นี่เลย เดี๋ยวเราเดินไปลงทะเบียนที่ตึกนี้ก่อน เราเข้าไปเช็คอินที่ ตึกหลักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปอีตึกเมื่อกี้อีก โอ้ยเหนื่อย นี่เขาก็จะให้เป็นสติกเกอร์สีเขียวเนี้ยติดเสื้อผ้า แล้วก็เป็นของที่ระลึก แล้วก็มี โบรชัวร์ อันนี้น่าจะเป็นทางเข้ามั้งเห็นคนมายืนออกกันตรงนี้ เขาจะมีให้เข้าเป็นรอบๆนะ ลืมบอกไปว่าเราจะต้อง จองมาก่อนล่วงหน้าจากอินเทอร์เน็ต มันจะมีรอบแบบว่าราคา 3,000 ก็คือได้ดูชั่วโมงกว่าๆ แล้วก็รอบแบบว่า 1,000 ก็คือได้ดู 50 นาที เดี๋ยวเราจองรอบ 50 นาที อันนี้คือทางเข้า ลุ่มแม่น้ำในจังหวัดไซตามะได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมมานาน เนื่องจากมีสภาวะภูมิประเทศเป็นแอ่งกระทะล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำขนาดใหญ่ เพื่อลดความเสียหายจากอุทกภัย จึงมีการสร้างช่องระบายน้ำใต้ดินขนาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เมืองคาสึคาเบะ ซึ่งจะระบายน้ำจากแม่น้ำทั้ง 5 สายไปยังแม่น้ำเอโดะ น้ำจะไหลเข้าโรงเก็บน้ำนี้ประมาณ 7 ครั้งต่อปี ปริมาณน้ำที่มากที่สุดที่เคยระบายได้ก็คือ 19 ล้านลูกบาศก์เมตร ตอนพายุลูกที่ 17 และก็ลูกที่ 18 เข้าเมื่อกันยาพุทธศักราช 2558 โรงเก็บน้ำใต้ดินแห่งนี้กว้าง 78 เมตร ยาว 177 เมตร สูง 18 เมตร แล้วก็มีเสาค้ำยันทั้งหมด 59 ต้น แต่ละต้นจะหนักประมาณ 500 ตัน กว้าง 2 เมตร ยาว 7 เมตร สูง 18 เมตร จึงได้ชื่อว่าเป็นวิหารใต้ดินสำหรับการป้องกันภัยพิบัตินั่นเอง หลักการทำงานก็คือเขาจะมีแท้งใหญ่ๆไว้ใต้ดินทั้งหมด 5 แท้ง เพื่อที่จะรองรับน้ำจากแม่น้ำทั้งหมด 5 สาย แต่ละแท้งเนี่ยจะสูงประมาณ 70 เมตร ขนาดแท้งเนี่ยมหึมาพอที่จะใส่ยานอวกาศ หรือว่าเป็นเทพีเสรีภาพได้เลย แทงทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกเชื่อมกันด้วยอุโมงค์ใต้ดินเป็นระยะทาง 6.3 กิโลเมตร จนถึงอุโมงค์เก็บน้ำที่ไซตามะ และเมื่อน้ำในแม่น้ำเนี่ยล้นเกินปริมาณที่กำหนดไว้ น้ำก็จะไหลลงมาในแท้งนี้ แล้วก็จะมาไหลรวมกันที่อุโมงค์แห่งนี้ ก่อนที่จะถูกสูบออกไปยังแม่น้ำเอโดะ การระบายน้ำออกจากโรงเก็บน้ำนี้ก็จะใช้กังหันก๊าซทั้งหมด 4 ตัว ที่พัฒนาขึ้นสำหรับเครื่องบินมาใช้ แต่ละตัวมีกำลัง 14,000 แรงม้า เมื่อเปิดใบพัดพร้อมกันทั้งหมด 4 ตัว ก็จะสูบน้ำออกได้เทียบเท่ากับสระว่ายน้ำขนาด 25 เมตร 1 สระภายในแค่ 1 วินาทีเท่านั้น ในห้องควบคุมก็จะเก็บข้อมูลปริมาณน้ำฝน ระดับน้ำต่างๆ ในแม่น้ำทั้งหมดของโตเกียว ปั๊มน้ำและประตูน้ำก็จะทำงานสอดคล้องกับข้อมูลที่ได้รับมา ตรงเสานี้ก็จะมีบอกไว้ว่าอย่างอันนี้คือเป็น steady operation water level ใช่ไหมครับ ก็คือน้ำเนี่ยจะสูงถึงขีดตรงนี้ ถ้าเกิดสมมติแล้วใต้ขีดตรงนี้ก็คือจะมีปั๊มน้ำสูบน้ำออกไปจนกว่าปั๊มน้ำเนี่ยจะถึงระดับนี้พอระดับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เขาจะเรียกขึ้นไปข้างบนละเรามีเวลาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสัก น่าจะเลือก30นาทีมั้งอยู่ด้านใต้เนี่ย30นาทีถ่ายรูปเลยได้บริเวณเนี้ยอันนี้คือเสียค่าเข้า1,000 เยนนะครับแต่ก็สมมติใครเสีย 3,000 เยนเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มพิเศษ ที่เขาจะพาไปเดินชมซอกนู้นซอกนี้อาจจะลึกกว่านี้นะครับใครอยากจะมาแบบไหนก็ลองเลือก option ดูก็ได้ โอ้ตรงนี้แบบว่าถ่ายรูปแบบว่าไม่มีใครมายืนขวางกั้นเราเลยเหมือนเราอยู่ในนี้คนเดียวเท่านั้น อ่ะ เราก็ปีนขึ้นมา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหนื่อยเลย สูงที่แท้ อ่ะเดี๋ยวเราก็เดินกลับไปอีก2 กิโล ก่อนที่จะไปขึ้นรถเมล์ กลับสถานี บอกแล้วว่าถ้าเกิดสมมติใครมาเที่ยวไม่ต้องมา เอาแรงไปเที่ยวที่อื่นดีกว่าเอาแรงเอาเวลาไปเที่ยวที่อื่น ดูคลิปบีหรุซังเนี่ยดีแล้วเพิ่มยอดให้ด้วยตอนนี้ยอดรู้สึกตกเหลือเกิน อ่ะช่วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกัน แชร์อย่าแชร์อย่างเดียวคือแชร์แล้วบอกให้เพื่อนแชร์ต่อด้วยบังคับเพื่อนแชร์ต่อด้วย
กดไลค์สองรอบกดไลค์สองรอบ
อย่ากดไลค์เป็นเลขคู่นะไม่เอาให้กดเป็นเลขคี่ได้ อย่ากดเป็นเลขคู่
คือหมายถึงว่าให้กดหนึ่งทีแล้วเข้ามากดอีกหนึ่งที
ไม่ได้อย่าห้ามกด ถ้ากดไป2ทีปุ๊บให้กดอีกทีเป็นทีที่3โอเค คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะกลับกันแค่นี้ คลิปหน้าจะพาไปทำอะไร จะเป็นลำบากลำบนขนาดไหน ติดตามตอนต่อไป